สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมหลังจากที่ลงคลิปไปนะครับ ว่าจะเอาเจ้าอ่างนะครับ เข้าผสมพันธุ์กับนก ตัวเมียหลิวตันนะครับ วันนี้ก็ มาสืบ นะ <laughs> มาหาความรู้นะครับ จาก ฟาร์มนะครับฟาร์มบ้าน อะไรในบ้านสวนภูษานะครับบุญแทนฟาร์มนะครับ ถ้าใครติดตามฟาร์มนี้อยู่ก็น่าจะรู้จักดีนะครับผมวันนี้เจ้าของฟาร์มไม่อยู่ผมก็จะมาขโมยนกนะครับ <laughs> เอาใครมาหัวเราะอยู่ข้างหลังนี่ครับโอ้ยดูดูนะครับ
ถ่ายรูปด้วยนะ
อ่า
อยู่ในถ่ายรูปด้วย
โอ้จะมาถ่ายรูปกันอีกอ่ะ ไม่ได้ใช่คนดังขนาดนั้นจะมาถ่ายรูปยังไงนี่ เอาเอาถ่ายถ่ายถ่ายครับคุณพ่อไปพรพ่อสวัสดีครับผม
ครับ
โอ้ยแม่ก็ไปใส่เอาห่างๆกันนิดนึงเออ
โอ้ยอยู่ตรงหน้าอยู่ตรงหน้า
เออมันไม่เลือกนะโควิดว่าอยู่ทุ่งนาหรือที่ไหนนะถ้าเป็นมันก็ติดนะต้องระมัดระวังนิดนึง
การบริสุทธิ์โล่งๆ สำคัญแต่ผู้บ้านแต่ในเมืองล่ะ
<laughs> เออผม safe อย่างดีผมใส่แมสอย่างดี
อยู่ อยู่ตรงหน้าว่ามีปัญหา
อ่าโอ้เนื้อที่เท่าไหร่แล้วพ่อทำไปเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่เอาที่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ประมาณเท่าไหร่พ่อ
ทั้งหมดเจ็ดไร่
โอ้เจ็ดไร่
เจ็ดไร่สองงาน
ครับผมมาวันนี้จะแบ่งให้กี่ไร่นี่ <laughs> ครับผมโอ้บรรยากาศดีเนาะครับผมขุดบ่อเลี้ยงปลานะครับ นี่แหละพี่น้องครับผมก็ใฝ่ฝันอยู่นะอยากจะมาอยู่อย่างนี้แหละผมว่ามันสบายใจดีมัน มันปลอดโปร่งมันโล่งนะครับผม อ่าวันนี้ก็ อ่า มาเลยครับพี่น้องอู้นู่นนะฮะ อันนี้สายดินนะครับอ่าลืมบอกไปคุณพ่อไปพรนะครับ อ่าตามที่ท่านได้ดูคลิปนะครับท่านจะ เปลี่ยนมาเล่นสายดินแล้วนะครับอ่าแต่ก่อนก็เป็นสายพะเนียดเหมือนผมสายปีนนะครับแต่ก่อนเป็นสายปีนสายปีนมาเป็นไม้เศร้า
ขาพอดีปีนอะไรแล้ว
นะ ครับ พอไม้เศร้าก็เปลี่ยนมาเป็นอ่าสายดินแล้วนะครับตรงนี้มีอ่าลูกเพาะหรืออะไรไหมพ่ออยู่ตรงนี้
นี่นี่นะ
โอ้นี่นี่นี่พี่น้องมี มีคอกผสมพันธุ์ด้วย
ตัวนี้ใหญ่ออกมาพ่อกับแม่อยู่ในบ้านอยู่ที่ใหญ่
นะครับ โอ้ หมายถึงว่าตรงนี้คือเป็นที่อ่าพักนกเด็กใช่ไหมพ่อ
แมน
อ๋อครับครับครับ นี่แหละพี่น้องครับ หลังจากที่มาเยี่ยมพ่อใบพรหลายรอบแล้วนะครับแต่ว่าไม่เคยคิดว่าจะเพาะนกสักทีนะครับ อ่า อันนี้ก็มีคู่หนึ่งใช่ไหมพ่อมีคนจองหรือยังนี่
นี่ละละแต่ว่าบ่ให้
อ๋อมีแล้วแต่ไม่ให้เป็นลูกตัวไหนกับตัวไหนพ่อ
ลูกสปีดอยู่ในบ้าน
อ๋อลูกเจ้าสปีดนะครับถ้าคนไหนติดตาม อ่าเฟซของคุณพ่อไวพรอยู่ก็ อ่า จะรู้จักดีนะครับเพราะว่าแกพ่อมาคู่ไหนก็ไม่ได้อยู่กับแกสักทีครับผมหมดตลอดเลย นะครับแต่คู่นี้บอกว่าแกบอกว่าไม่ให้นะครับผม
บ่ได้เลี้ยงเลย
โอเค นะครับ เอาล่ะทีนี้ก็อันนี้ก็เป็นธรรมดาครับผม สำหรับสายพ่อพันธุ์นะครับทีนี้เราจะมาพูดคุยกันนะในเรื่องของการ เข้าคู่นกนะครับซึ่งเป็น ถือว่าเป็นข้อสำคัญนะพ่อเนาะในการเพาะนกครั้งแรก นะครับผมก็ต้องมาพูดคุยโอ้นี่กรงโอ้ใหญ่ดีเนาะพ่อเนาะ ใส่นกอะไรนี่ใส่นก
ตะกี้เป็นนกกังเขน
อ๋อใส่นกกางเขนนะครับทีนี้เปลี่ยนมาใส่
บัดนี้เลย ดัดแปลงมาใส่นกเขา
ครับผมเอาละทีนี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาถามความรู้นะครับกับ คุณพ่อไวยพรนี่คุณพ่อไวยพรนี่ก็ถือว่าเพาะนะครับเพาะมานานแล้วนะพ่อเนาะ ได้กี่ปีแล้วพ่อประมาณ
ปีสองปีนี่ละ
เข้าสองปีแล้วพ่อเนาะเพราะว่าผมก็มาหา
ครับ
พ่อไวยพรบ่อยอยู่เอาทีนี้ผมมาหาความรู้นะนี่ นะเล่าให้ผมฟังหน่อยว่าการเพาะนี่ เอาของพ่อนี่คือเป็นสายดินใช่ไหมพ่อเนาะสายดินทีเนี้ยแต่ว่าผมจะเพาะนี่คือเป็นสายป่าร้อยมันแตกต่างหรือเหมือนกันไหมพ่อ
ปลาลอยกับดินก็สิประมาณเดียวกันอยู่นะมั้งพ่อก็เคยเพาะอยู่แต่นกปลาลอยก็ได้
อืม ครับครับ
ปลาลอยกับนกตอเฮานี่ก็เคยเพาะอยู่
โอ้ หมายถึงว่าก่อนที่จะมาเพาะสายดินนี่พ่อเคยเพาะลูกป่าร้อยมาแล้วพ่อแม่ป่าร้อยเคยทำมาแล้ว
พ่อเคยเพาะเพาะอยู่ เฮ็ดมาแล้วก็ก็ได้อยู่เด้ล่ะสองสามชุดอยู่
อืม
บ่แตกต่างกันดอกคิดว่า
ครับ
ประมาณเดียวกันนี่ล่ะ
ครับประมาณกันนี่เนาะเออถ้าอย่างนี้ผมก็อุ่นใจแล้วล่ะ
เพราะว่า เพราะว่ามันก็อยู่นำเฮาแล้วจังซี่นะ
ครับ
มันก็ชินกับเฮาแล้ว
ครับ
ก็บ่น่าสิแตกต่าง
ทีเนี้ยถ้าเกิดเราเข้าเทียบคู่เนี่ยเนาะพูดง่ายๆว่า จำคือนกอ่าต่อดินกับนกป่านี่จำเป็นต้องต้องเทียบหรือไม่ต้องเทียบหรือยังไงพ่อหรือดูอาการยังไง
มันก็เป็นบางตัวคือเก่าล่ะ เทียบก็ได้บ่เทียบก็ได้คือเก่าเฮาสังเกตการเบิ่งว่า ตอนนี้มันเข้าไปนั่น ตัวใดมันสิบ่บ่รับกันมันก็คือมันก็คือว่าอ่ะบ่นี่เลย
โอ้มันมันมันจะตีกันเหรอพ่อ
ที่ตีกันเลย
เอาผมได้ยินพ่อพูดให้ฟังว่าตอนคุยโทรศัพท์กันดีว่านกตัวเมียเราจะเป็นตัวตัวที่ตีตัวผู้เลยยังไง
บางมันส่วนมาก ตัวเมีย
อ๋อส่วนมาก
เออส่วนมาก
อ่าส่วนมากนกตัวเมียจะตีนก
ถ้าคือมันบ่นี่แล้วมันก็ มันสิตีเลยตัวเมียบ่เอา
อื มหมายถึงว่า ตัวผู้ไม่หล่ออย่างงี้เนาะมันตีเลยเนาะ
ลูก ลูกผสมนี่ก็คือกันก็สิคือคนนี่ละ
อ่าครับ ถ้าเป็นผมนี่เขาก็คงจะรับหมดแล้วเนาะเออไม่ตีหรอก <laughs> เออเดี๋ยวกี้นี่จะไปตัดออกนะครับ
โอ้ข้างก็ของ
<laughs> อ่า คือพูดง่ายๆว่า เทียบก็ได้หรือไม่เทียบก็ได้ใช่ไหมพ่อ
แม่น
ต้องดูอาการถ้าเกิดเราเอาเข้าไปแล้วถ้าเกิดมันตีเราค่อยออกมาอย่างนี้เหรอ
อืม ที่เขาถามเขาทักมาถามอยู่กับหลายเพราะว่าเขาก็ว่าเทียบ เทียบแล้วถ้ามันบ่รับเข้าไปมันก็ตีคือเก่า
อืม
ครูจังหนึ่งก็ มือที่แรกก็ตี เอาออก เอาออก มือรุ่นเอาเข้าไปอีกได้จังซั่นก็มี
โอ้ฉะนั้นแล้วคือพูดง่ายๆว่าต้องดูเลยดูสถานการณ์ตรงนั้นเลย
เออเบิ่งสถานการณ์ของของการเขาปล่อยเขาเลย
ครับ ครับ ก็คือทั้งเทียบทั้งไม่เทียบก็แล้วแต่ตัวนก
เออ
ไม่เกี่ยวกันทั้งนั้นนะ
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวเพราะว่าพ่อก็เคยเฮ็ดแล้วมา
อ่า
เพราะว่าอยู่นี่เขานี่บ่ได้เทียบจักจักโต
ครับ อืม ครับ
ปลาร้อยก็คือกันแต่กี้เพาะก็บ่เขาบ่ได้เทียบ
เอาขังใส่กันเลย
ปล่อยเขาเลย
อืม ครับผมครับผม
ถ้ามันไอ้ ใส่คนในกันก็ถือว่าโอเคละ
อ๋อมันไซขนแบบว่าจิกขนอะไรอย่างเงี้ยให้กัน
เออจิกคนใส่คนในกันก็โอเคแล้ว
ถือว่ายาวเลยทีนี้
ยาวเลย
อืม ครับผมวันนี้
แต่ว่า
ทีเนี้ยผมได้ยินว่าไอ้พวกนกป่าเนี่ยมันจะคือพูดง่ายๆว่ามันมันยังมีสัญชาตญาณป่าอยู่ใช่ไหมพ่ออ่าทีเนี้ยเวลามันออกไข่มาบางทีเราเข้าไปใกล้มันอย่างเงี้ยมันอาจจะเขี่ยไข่ทิ้งหรือว่าสับไข่ทิ้งเนี่ยมันมันเป็นอย่างนั้นไหม
ถ้า ถ้าเป็นป่าถ้าเฮาไปเห็นอยู่ป่าแม่นอยู่ แต่ว่าเฮานกเฮามาเลี้ยงอยู่ชินกับเฮาแล้วนี่เปอร์เซ็นต์นี่สิน้อยอยู่ดอกที่จิกไข่นี่
อืม
เพราะว่าพ่อก็เฮ็ดอยู่ ป่าร้อยก็คือเฮ็ดก็บ่เห็นมันจิก ก็ไปเบิ่งว่ามันไข่จักหน่วยแล้วก็ไปเบิ่งแล้วมันมันก็ธรรมดาก็เสย
อ่าครับ
ก็บ่เป็นหยัง เพราะมันอยู่กับเฮาแล้วเด้
ครับ
มันชินกับเฮาแล้ว
คือพูดง่ายๆว่าขอให้มันนิ่งก่อนเนาะพ่อเนาะนกป่าเนี่ยเนาะ
เออให้มัน ถือว่าชินกับเฮาแล้วไปรู้
อ่าแต่ถ้าไม่นิ่งแบบว่าเราต่อได้มาใหม่ๆนี่อาจจะเป็นไปได้เนาะอาจ
เปลี่ยน
อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าเขี่ยทิ้งเพราะว่ามันยังใหม่ๆแต่ว่านกที่ตัวเมียตัวหลิวตัวเนี้ยของผมมันเจ็ดแปดเดือนแล้วนกมันอยู่แล้วนะครับ
กัน เออ มันไข่ไข่ล่มย่างมัน
ไข่แล้ว
เออกันไข่แล้วโอเคโอเคกันไข่แล้ว
สามฟอง ครับ ไข่แล้วสามฟองเพราะว่าถ่ายให้พี่น้องดูแล้วลงคลิปไปแล้วเรียบร้อย
อืม
นะครับอ๋อก็คือพูดง่ายๆว่า เราจะเทียบก็ได้หรือไม่เทียบก็ได้ตรงนี้ก็ก็ดูเลย
บ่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 จำเป็นเบิ่ง
ครับ
เบิ่งอาการของนกเวลาเขาเอาเข้าแช่นั่นก็พอ
อืม
คันนกมันเคยไข่ล่มแล้วนี่แสดงว่ามันพร้อมแล้ว
อืมอย่างน้อยมันก็มีความชินในกรงแล้วเนาะพ่อเนาะ
เออแม่น
ชินคนด้วยชินคนชินกรง
นั่นละ ถ้าถ้ามันสิถ้ามันสิสับมันสับตั้งแต่ไข่ล่มแล้วถ้าเฮาไปใกล้มันนี่ถ้าเฮาเห็น
อ๋อของผมมันไม่สับแต่ว่า มันไข่แล้วมันแตกมันร่วงไปแตก
อืม
ข้างล่างเพราะว่ายังไงก็สับไม่ถึงอยู่แล้วเพราะว่ามันต่ำตรงนั้นมันต่ำมันแตกมันเป็นในพลาสติกไง
ว่าจะได้มันก็มันก็บ่นั่นดอกคันคันมันสินั่นมันบ่ไข่ดอกนกอะ
แล้วมันแตก อื
ถ้ามันสิตื่นคนอยู่นั่นบ่ไข่
ม ครับ เพราะว่านกตัวนี้มันก็นิ่งแล้วเอาละทีนี้ก็คือพูดถึงเรื่องกรงเพาะทีนี้ อ่าพ่อได้แนะนำผมว่าอยากให้ทำเป็นกรงติดพื้นให้พ่อหรือยังไงนะ
นี่เราเว้านั่นพ่ออยากให้เฮ็ด จังซี่แบบ
โอ้ทำแบบเนี้ย
ให้มันเป็นพื้นดินลงดินได้จังซี่นะเพราะว่ามันสิเป็นธรรมชาติคือของพ่อเห็นบ่คั่นน่ะ อยู่ในบ้านน่ะ
อืมใช่ใช่อยู่ในบ้านนะเนาะที่ผมไปดูครั้งที่แล้วคือกรงกรงของพ่อไวพรเนี่ยคือจะจะติดดินก็คือนกสามารถลงดินได้เลย
เออ ลงดินได้ บ้านนี้เขาเฮาอาหารเฮาให้มันก็เกิดมันก็เป็นหญ้าเป็นหยัง มันก็แปรเป็นธรรมชาติไปในตัว
อืมแล้วถ้าเกิดกรงพื้นยกสูงอะพ่อมันพ่อมีความรู้สึกยังไง
ยกสูงเขาก็ได้คือกันล่ะก็เห็นเขาเฮ็ดอยู่
อืม แต่ว่าสูตรพ่อนี่คืออยากแนะนำให้
แต่ว่า เฮาอยากให้มันเป็นร่มรื่นแบบธรรมชาติไปซื่อๆน่ะนะ
อ๋อให้นกลงดินลงอะไรได้บ้างอย่างนี้เนาะ
แต่ว่าไอ้เสกากอยู่อุบลแกก็ เอาใส่
กรงยกพื้น
เอาใส่ไอ้ซุ้มตะข่ายเฮานี่ห้อย
อ๋อ
แกก็ได้อยู่ก็ได้ลูกอยู่
ครับอันนั้นก็ได้
เออได้
นะครับแต่ว่าสูตรพ่อคือจะทำให้อ่าติดติดพื้นลงทุกกรงเลยเนาะพ่อเนาะ
<coughs> เฮา อยากให้มันลงไปคุกดินเล่นดินนะมันก็ลงอยู่เด้
อื มครับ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 มันลงอยู่แล้วแต่ว่าบ้านผมมันแมวมันเยอะนะพ่อแมวเยอะต้องต้องระมัดระวังหน่อย
ลงมาคุกดินเล่นดินอยู่เด้เออ คันบ่ซั่นก็หาไอ้ เอาเป็นกะละมังก็ได้เอาดินเข้าไปใส่ให้มันมันได้
อืมเข้าใจแล้วทีนี้คืออย่างน้อยคือให้มันมีดินเอาพูดง่ายๆโอเคโอเคถ้างั้นก็เราก็แก้แล้วเนาะ
เออให้มันมีดินเออให้มันได้จิกเล่นก็ได้เออ
เราก็แก้ขัดโดยการเอากะละมังหรือเอาถ้วย
คืออยากให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดนั่นนะ
อ่า
นกเฮาก็สิได้ คือบ่เครียดบ่หยังอะนะ
เอาใครเครียดใครอะไรอย่างงี้เนาะพ่อเนาะ
เออแม่พันธุ์มันก็สิเออเป็น
ครับ
สังเกตเบิ่งเวลามันออกจากห้างมานี่มันก็สิลงดินปั๊บลงมันทีกเล่นคือยังไอ้
ครับผมครับผม
นกอันนี้เฮาน่ะ
อืม แล้วทีเนี้ยคู่หนึ่งนี่มันมันอยู่มันไข่ยังไงพ่อยังไงนานไหมนานไหมกว่าจะ
แล้วก็
หยุดไข่หรือยังไงหรือไปเรื่อย
โอ้ยบ่อันนี้บ่ทันได้ บ่รู้ว่ามันสิโดนปานใด
ๆโอ้แต่พ่อทำมาเรื่อยคืนนี้สองปีคือได้ลูกตลอดใช่ไหมพ่อ
เออได้ลูกตลอด
กี่เดือนนะได้ได้ชุดหนึ่งประมาณเว้นนะกี่เดือนนะเคยทำแล้วผมลืมแล้ว
แต่ว่ามันก็
<laughs> เพราะว่าผมไม่ได้
เดือนหนึ่งนี่มันสิไข่อยู่ จากระยะ ไข่มันบ่ล่ะ
ครับอ่า
ไข่นี่ไข่
เอาไข่ฟองแรกปุ๊บ
เอ่อไข่ฟองแรกมันก็สิเว้นอยู่มื้อหนึ่ง เว้นมื้อหนึ่งก็สิขึ้นไปไข่อีก ไข่แล้วสอง ถ้าไข่สองก็คือ เริ่มฟักบาดนี้เริ่มสิบห้ามื้อ
สิบห้าวัน
เออสิบห้า
ในการฟักในการ
สิบห้านี่คือตีย่างซ่า
อันนี้คือมือปืนใช่ไหมฟัก
บ่มือปืนก็สร้างแม่
เอา
แม่ก็สร้าง
อ่าครับเออ
มันสิระยะเวลาของมันก็สิมีอยู่ส่ำนั้น
ครับแต่ว่าผมไม่มีปืนผมไม่มี
แล้วถ้าว่า
เอ่อมือปืนหรอกผมจะเอา
มันสิรู้ของมันเดี๋ยวบาดถ้าไก่บ่ถ้าไข่บ่มีเชื้อบ่มีหยังมันสิออกหนีเลย บ่เอาบ่ฟักต่อ
อ๋อ อย่างนี้ถ้า
มันสิรู้เลย
อันนี้คือถ้าเกิดเราเอา อ่าแม่นกเขานี่ไอของจริงนี่เพราะไอที่ที่ไข่ของมันนี่ใช่ไหม
เออเออ
ถ้าไม่มีเชื้อปุ๊บมันจะหนีเลย
นกเขามือปืนก็คือกัน
เอามือปืนเหมือนกัน
คือกัน
เอ๊ะมันรู้ได้ไงเนาะมันเอา
มันสิรู้ระยะเวลาของมันเลย
พ่อได้เอาอ่าไฟฉายไปส่องให้มันให้มันไปส่องเองไหม
บ่ต้อง ส่อง
<laughs> นึกว่ามันส่องไฟฉายของมันเองดูว่าไก่มีเชื้อไหม
มันสิรู้ระยะเวลาฟักเลย ถึงมื้อนั้นเฮาไล่แม่นบ่ล่ะเฮาไล่ว่ามันสิฟัก
ครับ
ปั๊บ ถ้าบ่ถ้าบ่ฟัก คือคือออกหนีเลยเฮาก็ไปเบิ่งไข่แสดงว่ามันดำแล้วมันบ่มีเชื้อ
อื ม ไม่มีเชื้อ
เออมันมันเป็นไข่แต่มันไก่เฮาก็เป็นไข่ห่างๆแล้ว
ครับ ครับ
บ่มีเชื้อ
จิตเอาโอเคแล้วเข้าใจแล้วทีนี้นะครับว่าทีเนี้ยนกเอ่อนกตัวผู้เนี่ย มันเจ้าอ่างผมนี่มันแปดเก้าปีเนี่ยมันผสมพันธุ์กันได้ไหมมันจะแก่ไปไหมหรือว่ายังไงพ่อ
ว่ามันว่าแก่ดอกเขาผสมเขาเอานกแก่นั่นล่ะ
อืมครับครับครับเอานก
บักสปีดนั้นสปีดนั้น พอนกหมู่นี่ มันมันสิเป็นยี่สิบปีเลยติ
อืม ขนาดนั้นเลยพ่อ
บักสปีดน่ะ
โอ้ยังลูกออกมายังหนิงเหมือนเดิม
นี่มันยังนี่ได้อยู่นี่
โอ้ถ้างั้นก็อุ่นใจ
ตัวลูกมันตัวแรกล่ะไปชุมแพโอ้ไปอัน ผู้เขียว
ครับ
ผู้เวียงอ่ะนะ
ครับ
ว่ามันได้ต่อละติปักไอ้บักทน
อืมโทนนะเนาะ
เออบักทนนั่นน่ะตัวแรกของมันเลย
อ่า ครับ
สมบูรณ์ดีแข็งแรง
แข็งแรงดีสำหรับนกที่อายุเยอะๆแล้ว พูดง่ายๆว่ายี่สิบปี ได้นะพ่อเนาะสำหรับเจ้าสปีด
ประมาณ ประมาณนี่ยี่สิบปีนี่บ่หลุดแท้ๆ
โอ้โหครับ ก็ยังให้ลูกเรื่อยๆ
อืม
นะพ่อเนาะเอาซะว่า ไข่ออกปุ๊บนี่สูตรพ่อจะทำยังไงลูกนกนี่จะต้องเอาออกไหมหรือไม่เลี้ยงเองไหมหรือว่าให้แม่เขาเลี้ยงพ่อเขาเลี้ยง
แม่เลี้ยงบ่ว่า บ่ชำนาญ <laughs> ในการป้อน
อ๋อพ่อไม่พ่อคือสูตรพ่อจะไม่ให้อ่าคือให้นกตัวเมียนี่ ป้อนเองเลย
ป้อนเองเลยพ่อกับแม่มันเลี้ยงเองเลย
อ๋อให้อยู่ในนั้นสมมติว่ามีสี่ตัวก็ให้อยู่ในนั้นสี่ตัวเลย
เอออยู่ในหันเลย
กี่เดือนไหมพ่อถึงเอาออกทีนี้
นี่สิบ สิบห้ามื้อนี่พ่อแยกออกมา
อืม
มันสิเลี้ยงแค่แค่นั้น ถ้าลูกลงกินอาหารเป็นสิบมื้อนี่มันมันสิเริ่มออกจากข้างแล้ว นกอ่ะ
สิบกว่าวันเริ่มออกจากรัง
เออสิบสิบมื้อนี่ออกขนปีกเตรียมออกจากข้างลงมามากินเงี้ยน้ำแม่เป็นกินเงี้ยน้ำพอเป็นตัวแม่ก็
ครับ ทีนี้พ่อพ่อกับแม่ก็ทิ้งใช่ไหม
ตัวแม่ก็เริ่มไข่เลย
เอาไข่ต่ออีกเลย
ไข่แล้วฟักแล้วโอ้มไอ้เขานั่นแล้วนั่นเขากกไข่แล้ว
อ่าเข้ากกไข่แล้วอืม
เออเขากกไข่แล้ว วันที่ยี่สิบนี่ ก็สิ ฟักออกมาอีก
โอ้โห
ชุดน้องนี่
ครับ โอ้แสดงว่ามันมันไข่เยอะอยู่นะพ่อเนาะ มันถือว่ามันมันบ่อยมากเลย
ถ้ามันก็จังว่าอยากให้มันถ้ามันสมบูรณ์มันบ่ล่ะ
ครับ
สมบูรณ์ถ่ายอากาศถ่ายเทแล้วก็บรรยากาศมันก็ดีแบบ
ครับ
นกมันบ่เครียดจังซี่
อ่า
ไข่มันก็สิสมบูรณ์อาหารก็สมบูรณ์แม่นบ่ล่ะ
ครับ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 
ก็ได้ละก็ได้ละพ่อก็คิดเองดอกว่า ถ้ามันอยู่จังซี่แบบธรรมชาติมันสิดีนะ
อ่ามีดินมีอะไรด้วยเนาะพ่อเนาะอ่าลงดินได้อ่ามีดินมีนั่นให้เล่น
เออมีดินให้เล่นมีหยัง
โอ้ครับครับนี่แหละก็คือ
ให้มันอยู่แบบอยู่ป่าแบบธรรมชาติน่ะนะ
ครับ เพราะว่าอ่าที่ผมเพาะนี่ผมก็ไม่ได้กะว่าจะเพาะเป็นธุรกิจหรือว่าเพาะแบบเหมือนแบบเป็นฟาร์มเหมือนพ่อนะผมเพาะแค่ว่า หาความรู้เฉยๆอ่า
อันนี้ก็เว้าไปซื่อๆนี่ล่ะพ่อได้เว้าเย็นน้ำหมู่บ่เป็นฟ้าเป็นพวกอย่างนั้น
โอ้แต่ว่าพ่อประสบความสำเร็จแล้วไงอ่าพ่อก็ถือว่า ได้ได้หลายชุดแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
เฮ็ดไปจังซั่นล่ะ
นะครับ
ใจใจมันมักเนาะก็เฮ็ดไป
ถือว่าโอเคแล้ว เออทีนี้
ซั่นล่ะ
ผมลืมพ่อบอกว่าถ้าเอาอ่าสมมุติว่าของผมนี่เป็นนกขู่อ่างใช่ไหมหนึ่งกุก
เออ
ตัวเมียเป็นหลิวตันเนี่ย เปอร์เซ็นต์ลูกมันจะออกไปทางไหนนะพ่อเคยเล่าให้ฟังผมก็ ลืมลืมนิดนึง
ตามตามที่พ่อเพาะอยู่นี่ออกไปทางแม่ หลาย
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเราไป ออกไปทางแม่นี่สำนวนเสียง
ครับสำนวนเสียงออกไปทางแม่หมดเลย
ไปทางแม่เลยจังหวะขันนี่ยังออกไปทางแม่นี่แท่นไทยนี่เออแท่นท้องนี่
ครับ
ลูกบักสิบเออลูกบักแท่นนี่
ครับ เหมือนตัวเมียเลย เหมือนตัวแม่เขา
เสียงขันออกไปทางแม่หมด ขันจังหวะเร็วๆเสียงก็ไปโทนแม่เลย
ครับ ครับ
เสียงออกไปโทนไง
อืม
แม่เสียงไงเด้แล้วก็ขัน
เอางี้ผมจับประเด็นได้คือว่าหนึ่งเสียงใช่ไหมพ่อเสียงเล็กกลางใหญ่นี่คือออกไปทางแม่แน่นอน
เร็ว อืม ออกทางแม่เลย
คารม ใช่ไหมคารมนี่
คารม
คารมแม่ไหม
คารมแม่
เออคาคารมแม่
ตัวนี้ก็ไปข้างแม่เด้อคารมนี่
ครับ อืม เอาทีนี้เสียงอะไรผมไม่ค่อยสนใจหรอกเพราะว่าผมผมอยากได้สิ่งที่มัน อ่าติด
อยากรู้ว่ามันสิตันบ่
อ่าอยากรู้ว่ามันจะ ติดอ่างกับพ่อมันไหมอ่า ที่ที่ผมเพาะนี่ มันจะมีหลิวตันมีเปอร์เซ็นต์มีเป็นหลิวตันไหมเพราะว่าแม่หลิวตันนะถ้าแม่หลิวตันแล้วลูกออกมาทั้งหลิวตันทั้งคูอ่างนี่อู้ สุดยอดนะนก มันจะเป็นแบบว่าอย่างนั้นไหมพ่อมีมีมีไหม
มันก็บ่แน่ก็บ่แน่อาจมันต้องมีล่ะ คิดว่า
แต่ส่วนมากจะเป็นอะไรทีนี้จะเป็นหลิวตันเหรอหรือว่าจะเป็นหนึ่งกุกเหมือนพ่อ
ถ้าแม่ตันมันก็น่าสิตันนะ ที่ที่เขาเพาะอยู่นี่ก็ริ้วตันเขาก็ได้ริ้วตันเด้
อืม แม่ใช่ไหมแม่หลิวตัน
แม่น
พ่อล่ะ
พ่อนี่ บางคนก็ตันบางคนก็บ่ก็เป็นหนึ่งกุก
อ๋อ
แต่ว่าเขาก็ออกมา
มันก็ตันอยู่
มันก็คะคะกันมาก็เป็นตันก็มี
โอ้ทางนั้นเปอร์เซ็นต์ได้อยู่เนาะ
เออเปอร์เซ็นต์นี่
เปอร์เซ็นต์ได้ทั้งตันแล้วก็ครูอ่างเหมือนพ่อเนาะพ่อเนาะใช่ไหม
ว่า ได้ เออ ได้อยู่ดอก
โอ้โอเคแล้วโอเคแล้วพี่น้องนะครับ คือเนี่ยแหละ อยากรู้แค่นี้แหละ
เป็นจังเบิงเขาเพาะมาว่าแต่ว่าพ่อก็บ่เคยอันนี้ดอกแต่ว่า เป็นจังลูกเพาะอยู่นี่เนี่ยออกทวนทั้งแม่มัด ว่าเพิ่นเสียง
อืม ครับ
จังหวะ ขันเสียงค่าล่ม
อ่า ถ้าถ้าออกเหมือน ถ้าออกเหมือนตัวเมียนี่คือของผมนี่จะมันจะเป็นเสียงใหญ่ไง
เออเสียงไง
เสียงกลางไปหาใหญ่
เออ
ตกหลิวตัวเนี้ย เสียงกลางไปหาใหญ่ ส่วนเจ้าอ่าอ่างผมมันเป็นเสียงกลางเล็ก อ่ากลางลงมาหาเล็กนั่นแหละ นะครับ
มันสิไปโทษใหญ่เลยล่ะ ถ้าเบิ่งรวด
อืม
เพราะว่าบักแท่นแท่นนี่เสียงก็บ่ถึงกับใจแมันบ่ล่ะ
ครับครับ ครับ
เสียงกลาง แม่เสียงใหญ่ ลูกออกมานี่
เสียงใหญ่
เป็นตัวเสียงใหญ่เลย
อืม
แล้วการเล่นการขันนี่ไปทั้งแม่หมด
ครับ มัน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 จะอยู่ที่ว่าลูกเจ็ดสิบห้าลูกเก้าสิบห้าอะไรไหม มันจะเกี่ยวกันตรงนี้ไหมผมว่า น่าจะมีส่วนนะพ่อเนาะ
เขาได้ยินเขาว่าดิมันมันซุ่มเขาพอก่อน
ลูกห้าสิบอย่างเงี้ย มันห้าสิบใช่ไหมห้าสิบ เจ็ดสิบห้าเก้าสิบห้าอย่างเงี้ย
ผู้ใดเขาก็ว่ามันออกไปโทษทั้งแม่ล่ะหลาย
อ๋อ ครับครับพอยังไงก็ออกคือเท่าไหร่ก็คือออกไปทางแม่ส่วนส่วนมาก
อืม
นะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องรอไอ้ฟาร์มใหญ่ๆเนาะเขามาเสริมเนาะพ่อเนาะว่าว่าจะเป็นยังไงว่าสมมติว่าลูกห้าสิบนี้มันจะออกไปยังไงอ่าลูกเจ็ดสิบห้านี่จะออกไปทางพ่อหรือแม่หรือลูกเก้าสิบห้าออกไปทางพ่อหรือแม่อะไรประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเร็วรอคิดว่าคนที่
อืม เพิ่น เออ
อ่าจะให้ความรู้เรามีอยู่อันนี้ก็ถือว่า เพิ่มความรู้แล้วพ่อเนาะอ่าตรงนี้
ก็ ก็ศึกษามาจากไอ้เสกักอุบลล่ะ เพราะว่าแกเพาะนกประจำ
อืม
ครับครับ
ครับ
ลูกเพาะแกมันหลาย แกเพาะมาแต่โดนแล้ว
ครับผมครับผมโอ้
แต่ว่าอัน รับประกันเลยล่ะว่าโทนเสียงโทนหยังนี่ว่า
ออกไปทางแม่
แม่หลายเลย
ครับแล้วแล้วของที่พ่อพ่อนี่เป็นลูกอะไรลูกเท่าไหร่ลูกเจ็ดสิบห้าหรือเก้าสิบหรือยังไง หรือยังไง
ประมาณ ประมาณเก้าสิบ
อ่า เก้าสิบเก้าสิบห้านี่ใช่ไหม
อยู่ประมาณนี้ล่ะ
อืมครับ
เพราะว่าบ่แม่น
เก้าสิบห้านี่คือคารมใช่ไหมเป็นนกคารมเนาะ
อารมณ์
อ่า ไม่ใช่เก้าสิบห้านกป่าร้อยเนาะเป็นเป็น เป็นอ่าเป็น คารมเป็นนกคารมเนาะ
บ่บ่แม่นบ่แม่นซุ่มซุ่มร้อยมันดอก
อ่า
บ่แม่นสายร้อยเขา
ครับ ก็มาผ่าอีกรอบนึงเนาะ
อืม
อ้าวอันนี้ก็ถ้าพูดไปก็คงจะยาวแหละครับพี่น้องสำหรับการเพาะคือมันก็เหมือนกับเวลาเราเรื่องนกกันแหละมันไม่มีที่สิ้นสุด
ก็เฮาก็สิ เฮ็ดลองเบิ่งเนาะ
ครับ
ผมบ่ทันได้รู้จักปานนั้น
เออครับพ่อก็ศึกษาเรื่อยๆอยู่เนาะแต่ว่าอย่างน้อยก็ประสบความสำเร็จแล้วล่ะคือได้หลายคู่แล้วได้ตังค์หลายบาทแล้วอ่าจนได้ซื้อที่ซื้อทางมาสร้างบ้านตรงนี้ใหม่อีก <laughs> อ่า
เออก็ศึกษาไป เอ อ ที่เมียที่เมีย
<laughs> ครับผมเออที่เบียร์ก็ที่เราแหละครับผมยังไงขายแล้วก็ได้คนละครึ่งอยู่ <laughs> นะครับเอ้า ก็ถือว่าวันนี้ มาเสริมนิดนึงครับเสริมความรู้เรื่องการเอานกเข้านะครับก็ถือว่าได้นะครับเดี๋ยวจะต้องมาเรื่อยๆนะครับถ้าจะคิดว่าจะทำสายนี้นะครับโดยการเอามาเพาะพันธุ์นี่ก็ต้องอ่ามาหาเรื่อยๆนะครับ แต่ผมคิดว่า ไม่น่าจะเกินอ่าความสามารถของเรา ไปได้คืออันดับแรกคือขอให้นกมันเข้าคู่ให้ได้ก่อนนะพ่อเนาะ
อืมแม่น
ถ้านกเข้าคู่ได้แล้วนี่
ก็ต้องลองล่ะอิหยังมันก็ต้องลอง
อ่า ครับ
บ่ลองก็บ่รู้
ครับแต่ว่ามันอาจจะสำหรับผมผมคิดว่ายากแน่นอนเพราะว่าผมเพาะนกป่าลอยนี่ก็คือโอ้โหมันจะจะมีการดิ้นกันพูดง่ายๆว่ายังมันยังมันคือมันเป็นสัตว์ป่านะพูดง่ายๆมันยังมี อ่าพูดง่ายๆว่ายังไงอ่ะไอ มันยังมี
อืมปลาน้อย
สัญชาตญาณของสัตว์ป่าอยู่
มันก็อยู่กับเฮาอยู่แล้วล่ะมันก็บ่ถ้าซั่นเฮาสิได้ต่อได้ติ
ครับ ครับอ่าอันนั้นก็ต้องศึกษากันไปเอาละครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ต้องอ่าขอขอบคุณนะครับคุณพ่อไวยพรนะครับที่ อ่าให้ความรู้นะครับถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้เนาะอ่าฟาร์มอะไรนะพ่อลืมแล้วเมื่อกี้นี่
บุญแทนบุญแทน
ฟาร์มบุญแทนนะครับอ่า
บุญแทนฟาร์ม
บุญแทนฟาร์มนะครับผมขายพวกอ่า
มีมีแต่ซื้อ
<laughs> ไม่ได้ขายนกนะครับขายพวกขี้เป็ดขี้ไก่เนาะให้ทำปุ๋ย <laughs> ครับผมเอาไว้ประมาณนี้ครับผมก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลก่อนใครแล้วก็ที่สำคัญคืออย่าลืมนะครับมาแวะพ่อไวยพรแต่ว่าช่วงนี้งดไว้ก่อนเนาะช่วงนี้อย่าเพิ่งมาช่วงนี้อ่าเพราะว่าพ่อไวยพรนั้นติดโควิดอยู่นะ
เออ
<laughs> ไม่กักตัวโอ้ไม่ใช่นะครับผมเอาไปก่อนครับพ่อไวยพรครับผมสวัสดีครับ
ครับ